เดินทาง กรุงเทพ ไม่ใช่เดินทางจากสกลนครไปกรุงเทพนะคะ กับนก วันนี้นกชื่ออะไรเขาไม่รู้ต้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆก่อน ค่ะ จากสถาน ท่าอากาศยานสกลนครค่ะ นก เดี๋ยวตรงใกล้ๆนกบุตรน้ำเพชรนกบุตรน้ำเพชรค่ะ วันนี้เราเดินทาง ทางนี้เป็นหนองหานนะคะทางนี้เป็นหนองหาน นี่เลยค่ะสนามบินสกลนคร นี่เลยค่ะติดหนองหาน นกบุตรน้ำเพชรค่ะ จะบินไปกับนกบุตรน้ำเพชรนะคะ สกลนคร กรุงเทพค่ะ